สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาส่งมอบรถ 2 คันซ้อนนะครับ วันนี้จะเป็นรุ่น Mazda3 นะครับ 2.0 SP นะครับ รุ่นท็อปราคาจะอยู่ที่ 1,198,000 บาทนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะขายดีนะครับ รุ่นซีดานหรือ 4 ประตูนะครับ สีเทา Machine Grey เนี่ยจะเพิ่มเงินอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ อันนี้เรามาดูความสะอาดโดยรอบกันนะครับ การเก็บสีนะครับ อันนี้ผมทำการ PDI ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ อันนี้เป็นลูกค้าในงาน Motor Expo นะครับ อันนี้เป็นลูกค้าที่ตามมาจากมอเตอร์เลยนะครับ อันนี้ได้รับรถค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะทำไฟแนนซ์ในงานนะครับ ดูครับ อันนี้ผมเก็บสีให้ค่อนข้างเนียบนะครับ วันนี้เราจะมีรุ่น Base Plus ด้วยนะครับ ที่จะส่งมอบราคาจะอยู่ที่ 807,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นรุ่น MY22 นะครับ อันนี้สีเซรามิกนะครับ ดอกเบี้ยค่อนข้างถูกนะครับ 1.33% นะครับ เรามาดูความสะอาดรถโดยรอบโดยรวมทั้งสองคันนะครับ ใครอยากสอบถามราคานะครับ เงื่อนไขนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ให้ลูกค้าได้สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาตอบนะครับ ขอบคุณนะครับ